สวัสดียามเช้ากับวนิชค่ะ อ่านอกบ้านวันนี้ ช่วงนี้นะคะ ยังลบห้าองศาอยู่เลย เนี่ย เอาบรรยากาศตอนลบห้าองศามาให้ดูก่อนนะคะ เห็นหรือเปล่า บ้านน้อย ป้านิดอยู่นะคะ เห็นไหมคะยามเช้าเป็นแบบเนี้ย ในวันที่ลบห้าองศานะคะ แต่ว่าช่วงบ่ายจะอุ่นขึ้นนะคะ ฤดูหนาวมาป้านิดก็ เป็นแบบนี้ล่ะค่ะ แต่ถ้าหากว่า อ่ามันไม่มี น้ำแข็ง ก็ ไม่มีปัญหานะคะถึงแม้ว่าจะมีหิมะ แต่ช่วงนี้ยังไม่มีหิมะยังไม่มีน้ำแข็งค่ะแต่ว่าอุณหภูมิติดลบแล้วนะคะ เนี่ยเป็นแบบเนี้ย ป้านิด ปรับตัวได้นะคะไม่มีปัญหากับการที่อยู่เมืองหนาวแบบนี้นะคะ กะว่าจะไลฟ์ แต่ว่าไม่รู้เกิดผิดพลาดอะไรอีกแล้วนะคะ วันนี้ไลฟ์ไม่ได้เลย ไม่รู้เป็นอะไร ก็เลย เอาคลิป มาให้ดูนะคะ เนี่ย ถามว่าหนาวไหม ก็ถ้าหากว่า เรา มีเสื้อ ที่ อบอุ่นพอนะคะคือจะต้องมีเสื้อที่ กันหนาวได้จริงๆนะคะถึงจะอยู่ได้ วันนี้ป้านิดใส่แมส เพราะว่า มันอุ่นด้วยนะคะ นั่นตรงข้ามเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ เป็นอพาร์ตเมนต์ แต่ไม่ใช่ของป้านิดนะคะของคนอื่น เนี่ยบ้านป้านิดอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยบ้านน้อย บ้านหลังเล็กนะคะสองสองห้องนอนอยู่กัน สองตายาย เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ฝั่งโน้นจะเป็นโรงเก็บรถนะคะ โรงเก็บรถ จะมีสองห้อง เห็นไหมคะ มีสองห้อง นี่ค่ะ อ้าวสำหรับคลิปนี้ป้านิดเข้าบ้านก่อนนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ